นวดสปอร์ตคืออะไร ต่างจากการนวดทั่วไปยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ หลายคนยังสับสนว่า นวดสปอร์ตคืออะไร จริงๆแล้วมันคือการนวดเฉพาะทางที่ออกแบบมาเพื่อคนออกกำลังกายหรือนักกีฬาโดยเฉพาะ จุดเด่นของการนวดสปอร์ตคือช่วยเตรียมร่างกายก่อนเล่นกีฬา ลดอาการตึงของกล้ามเนื้อ ป้องกันการบาดเจ็บ และหลังจากเล่นกีฬาเสร็จ ใช้เพื่อลดความล้าของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ไว กล้ามเนื้อไม่บวม ไม่มีอาการตึงสะสม ต่างจากการนวดทั่วไป เพราะจะมีการใช้แรงที่ลึก เจาะจุดกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีอาการ ถ้าตัวคุณเองออกกำลังกายบ่อยๆ รู้สึกว่ามีอาการเจ็บเรื้อรัง หรืออยากให้ร่างกายฟื้นตัวได้ไวขึ้น ลองมานวดสปอร์ตดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันดียังไง สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยนวด แล้วอยากลองนวดสปอร์ตดู สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียด และปรึกษาผมก่อนได้นะครับ